ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ ได้รับพระราชทานเงินสนับสนุนการศึกษาจากมูลนิธิคุณพุ่มจำนวน 101 ทุน ทุนละ 5,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 505,000 บาท โดยจัดพิธีมอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม ประจำปีการศึกษา 2567 เมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ณ ห้องประชุมช้างเผือก องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ซึ่งมีนายอังกูร ศรีลาเทวากูล ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษา เปิดกรวยหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี และกล่าวคำให้โอวาท เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เด็กพิการและครอบครัว โดยขอให้ผู้ปกครองนักเรียนที่ได้รับประทานทุนในครั้งนี้ ตระหนักถึงวัตถุประสงค์ของเงินทุนการศึกษา ขอให้นำทุนการศึกษาที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับบุตรหลานของท่าน เพื่อให้เด็กพิการได้รับการพัฒนาศักยภาพ และสามารถช่วยเหลือตนเองได้มากขึ้น และที่สำคัญ ขอให้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ที่ทรงมีพระเมตตา ซึ่งมีนางสาววาสนาสุขเกษม ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ และเบิกตัวผู้รับประทานทุนจำนวน 101 ทุน และมีนางสรินทิพย์ ศรีลาเทวากูล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกระบี่ หัวหน้าส่วนราชการ ผู้ปกครอง และผู้รับประทานทุนการศึกษาเข้าร่วมพิธี
ข้าพเจ้า นางสาววาสนา สุขเกษม ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ ในนามข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง และนักเรียนศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่ น้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ที่ทรงพระกรุณามอบทุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่ม ให้กับเด็กพิการในจังหวัดกระบี่ ประจำปีการศึกษา 2567 จำนวน 101 ทุน นับเป็นความปลื้มปิติแก่ผู้ปกครอง และบุคลากรทางการศึกษาศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกระบี่อย่างหาที่สุดมิได้
ค่ะ คุณแม่ก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่น้องได้รับโอกาสเข้าพระราชทานรับทุนในครั้งนี้นะคะ แม่ก็รู้สึกขอขอบคุณนะคะ ที่ทั้งผู้ใหญ่ได้เห็นความสำคัญของเด็กพิการค่ะ แม่จะนำเงินทุนครั้งนี้นะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดค่ะ เพื่อพัฒนาศักยภาพของน้องให้ดีขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนที่ได้รับทุนในครั้งนี้ และมีความปิติยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติจากมูลนิธิคุณพุ่ม ได้รับทุนการศึกษาเพื่อพัฒนาเด็กพิการในครั้งนี้ และคิดว่าจะเอานำทุนนี้ไปใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุด
ความรู้สึกที่ได้รับทุนรู้สึกเป็นภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้รับสิ่งนี้มาได้มาช่วยเหลือในการพัฒนาชีวิตและการใช้ชีวิตในชีวิตประจำวัน สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ จุนเจือค่าใช้จ่ายลดทอนค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นในการดูแลเด็กค่ะ
ค่ะ คุณแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่น้องได้รับโอกาสในการเข้ารับพระราชทานทุนในครั้งนี้ค่ะ
สุดท้ายนี้ดิฉันขอขอบคุณทุนการศึกษาจากมูลนิธิคุณพุ่ม ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณทุนมูลนิธิคุณพุ่มนะคะ ที่ให้ทุนการศึกษาในครั้งนี้จะนำไปพัฒนาและใช้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ขอบคุณค่ะ